สวัสดีค่ะ KT.VISA นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้าค่ะ 네, 이십팔 비자가 나오셔가지고 이제 이십팔 비자는 계절근로 비자입니다. 네, 이분은 이제 한국에 이제 친척이 계셔가지고 비자 신청을 하셔가지고 비자 허가가 나오셨습니다. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะยื่นวีซ่าประเภทอะไรไปคะ
ประเทศ
อี แปด
อี แปด สองที่สองค่ะ
ขีดสองนะคะเป็นวีซ่าทำงานตามฤดูกาลนะคะอ่าของเคสของคุณลูกค้าค่ะ
อ่า ทำงาน
มีญาติอยู่ที่เกาหลีนะคะ
ใช่ค่ะ
ถือวีซ่า เอฟ หก อยู่ค่ะ ระหว่างเดินเรื่องอะค่ะ รอผลนานไหมคะ ช่วงเดินเรื่องอะค่ะ
อืม ไม่ค่อยนานเท่าไรค่ะ ทำงานรวดเร็วค่ะ
ลดแล้ว
ค่ะ
<laughs> บริษัทก็จัดเตรียมเอกสารให้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนยื่นวีซ่าจนแบบผลออกมาค่อนข้างเร็วมากด้วยนะคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็ประทับใจเรื่องอะไรบริการของบริษัท KT.VISA บ้างคะ
ประ ประทับใจทุกอย่างค่ะ เอก เอกสารเร็ว ติดตามเรื่องให้ แล้วก็แจ้ง แจ้ง แจ้งตลอดค่ะ
แล้วอยากจะบอกอะไรกับทางทีมงานบ้างไหมคะ
อ๋อ ทางทีมงานก็ทำงานรวดเร็วดีค่ะ
โอเคค่ะ ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ